Yeah, สวัสดีครับฟาสายพึ่งอดรมสายไม่พึ่งอดรมครับวันนี้เราก็จะมาเต้นกันนะครับมีทั้งหมด5้าท่าเรียนลำดับจากท่าที่เรียนง่ายไปถึงท่าที่ทํายากเราจะมาคํานวณให้ดูว่าแต่ละท่านเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ในการเตินแต่วันนี้เนี่ยเราใช้ซัมซุงเกียร์ฟิตทูในการช่วยจับฮาร์ตเรทหรืออัตราการเต้นหัวใจซึ่งเราจะให้คะแนนแต่ละท่าและเอามาลองทํารวมกันทั้งหมดดูว่าท่าจะเต้นเพื่อให้เบิร์นไขมันได้ไหมและได้คะแนนเท่าไหร่ไปดูกันเลยไป I'm like, yeah, she fine I'm let be I'm like, yeah, she fine like, yeah, one more time I'm like, yeah, she fine I'm to let you be I press, to see that, just one, more like, yeah, that just one more time And I got this old

More time, and I got this hold. I'm like, yeah, she's fine, she'll be fine I'm like, yeah, she's fine, oh, oh. yeah, one more time, oh-oh, i am like, yeah, she's fine, I be fine stop, press rewind to see that one more time and I got this, oh. Like yeah, she does. สำหรับนี้อุปรกรณ์ที่เราใช้ในการวัดฮาร์ดเรทก็คือ s a m s u n Gear g Fit 2สามารถวัดฮาร์ดเรทได้สามารถซิงค์ MP3 ใส่หูฟังไวเลสก็สามารถใช้ได้เช่นกันวันนี้ต้องขอบคุณสายเมฆอีกทีหนึ่งที่มาช่วยถ่ายทอดท่าท่าวิทยายุทธเท้าไฟเบิร์นไขมันใครที่ลองทำดูแล้วคอมเมนต์กันข้างล่างได้ว่าเป็นยังไงนะครับเป็นน้องชายแท้ๆเลยน,นี่ผมบอกว่าเป็นฟ้าใสเวอร์ชันมินิก็เป็นแดนเซอร์แล้วก็โคเรียกราฟเฟอร์นะครับอยู่ที่ The ดีแดนส์ทูปออกแบบท่าเต้นด้วยแล้วก็สอนเต้นใครที่อยากติดตามสายเมฆทีีี่่่่ Instagram นนนนะะะคคคครรรรรรัััับบบบสสาาาาายยยยยแมมมชชออองงงไไใทดดูกก้้ลลลวื เพจเราแล้วก็ subscribe Channel เราแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ